สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KP Channel จ้า มื้อนี้สิพาพี่น้องทุกผู้ทุกคนมาเฮ็ดขนมจีนซาวน้ำปลาร้าจ้า ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมผักที่เราสิกินน่ะจ้า เอามาลวกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็สิมีผักกันจอง มีผักขา มีผักบุ้งนา แล้วก็มีแตงกวาจ้า พี่น้องอยากกินผักใดก็สามารถนำมาลวก แล้วก็ไปใส่กับขนมจีนเราได้เลยจ้า เอาที่พี่น้องสะดวกเลยจ้า ขั้นตอนต่อมาเรามาเฮ็ดน้ำปลาร้าจ้า อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำให้เดือดจ้า แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายไปหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า ผงนัว แล้วก็น้ำปลาจ้า ขั้นตอนนี้พี่น้องอยากได้รสชาติใดก็ปรุงได้เลยเด้อจ้า เอาที่เรามักเลย ถ้ามันขึ้นฟองแบบนี้พี่น้องตักออกนำเด้อจ้า ขั้นตอนต่อมาเราก็มาจัดจานจ้า แล้วก็ใส่ผักที่เราได้ลวกไว้นะจ้า ใส่ลงไป ถ้าพี่น้องอยากกินเผ็ดก็ปรุงเพิ่มได้เลยเด้อจ้า เอารสชาติตามเรามักจ้า เบิ่งจบแล้วฝากกด Subscribe กดไลก์กดแชร์ให้นำเด้อจ้า ขอบคุณจ้า